พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมกิจการบทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก บันทึกว่า ประมาณเที่ยงคืน เปาโลกับซิลาสก็อธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า นักโทษทั้งหลายในคุกก็ฟังอยู่ ในทันใดนั้นเกิดแผ่นดินไหวใหญ่จนรากคุกสะเทือนสถาน และประตูคุกเปิดหมดทุกบาน เครื่องจำจองก็หลุดจากเขาสิ้นทุกคน ข้อคิดจากพระวจนะ ในช่วงมืดครึ้มของชีวิต หนึ่ง เวลาเที่ยงคืนเป็นเวลามืดมิด ไม่มีแสงสว่าง เปรียบเหมือนช่วงมืดครึ้มของชีวิต สอง จงเลือกที่จะอธิษฐานและนมัสการพระเจ้า สาม จงทำให้คนทั่วไปเห็นว่าพระเจ้าคือสิ่งที่เราเลือก สี่ แล้วพระเจ้าจะทำส่วนของพระองค์ มีฤทธิเดชเคลื่อนไหวในการอธิษฐาน สิ่งจองจำถูกปลดเปลื้อง สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็กลายเป็นเป็นไปได้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ